ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง พร้อมนางสิริมากิรัตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ผู้แทนจากอำเภอบางละมุง อำเภอศรีราชา ผู้บริหาร พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ผู้แทนชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง และเยาวชนที่ได้รับทุนเข้าร่วมงาน โดยเรือโทยุทธนากล่าวว่า โครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน ในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง เป็นโครงการที่กำหนดไว้ในกรอบการดำเนินกิจกรรมด้านสวัสดิการสังคม คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมของคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชน และสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งประกอบด้วยภาคประชาชน และหน่วยงานของรัฐ โดยได้พิจารณาร่วมกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยท่าเรือแหลมฉบังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา และการพัฒนาเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นกำลังหลักและแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศ จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อมอบทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนที่มีโอกาสเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี สถาบันอุดมศึกษาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยผ่านการคัดเลือกจากคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบัง โดยในวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้มอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนจำนวน สามสิบ ทุน เป็นเงินรวมจำนวนทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และท่าเรือแหลมฉบังดำเนินการมอบทุนการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมเป็นเงินที่มอบแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า แปด ล้านบาท
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ได้จัดงานมอบทุนการศึกษาให้กับ น้องๆที่เรียนดีนะครับ ที่อยู่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังก็จะประกอบไปด้วย น้องๆที่อยู่ในตำบลเทศบาล แหลมฉบังกับเทศบาลนครกับเทศบาลบางละมุงนะครับก็วันนี้เนี่ยทุนที่ได้รับที่ได้มอบให้กับน้องๆเนี่ยก็มูลค่ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณประมาณสัก หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ภาพรวมที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราได้มอบทุนทั้งหมดไปแล้วประมาณ ห้าร้อย กว่าทุนนะครับ แล้วก็ ทุนการศึกษาโดยรวมนี่อยู่ที่ประมาณ แปดล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นโครงการที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะดำเนินการต่อไปนะครับ เพื่อให้เป็นการสนับสนุนให้กับน้องๆที่อยู่ รอบๆท่าเรือแหลมฉบังนะครับ จะพบว่าน้องๆบางคนก็ไปเรียน ไกลๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งทางท่าเรือแหลมฉบังก็ยังก็ยังมอบทุนที่จะให้การศึกษาน้องๆเหล่านี้อยู่เพื่อให้น้องๆเหล่านี้นะครับได้กลับมาสร้างความเจริญให้กับในพื้นที่ของท่าเรือแหลมฉบังหรือชุมชนโดยรอบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็จะเป็นโครงการที่ดำเนินการต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะครับเราจะไม่หยุดที่จะให้ทุนการศึกษาให้กับน้องๆเหล่านี้เป็นอันขาดครับผมขอบคุณครับ
แล้วมีน้องๆที่จบไปแล้วได้กลับมาทำงานที่ท่าเรือไหมคะ
ณตอนนี้ อาจจะเป็นมีความเป็นไปได้นะครับว่าน้องๆเขาหางานเองนะครับก็ทำให้ อาจจะยังไม่มีน้องๆที่เข้ามาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังแต่เมื่อกี้ได้ลองจีบน้องๆไปสักสองคนแล้วนะครับมีน้องคนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่มบูนะครับเรียนไฟฟ้าวิศวกรรมไฟฟ้าก็ตรงๆเลยครับว่าท่าเรือแหลมฉบังต้องการน้องๆที่ จบในเรื่องของ วิศวกรรมที่ถ้าเป็นเรื่องไฟฟ้าโยธาเนี่ยเรามีตำแหน่งที่จะเปิดรับนะครับในอนาคตก็ได้ได้ จีบๆน้องๆไว้แล้วนะครับว่าในอนาคตถ้าสนใจมาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังก็ยินดีครับทุกคนครับ